คุณเบื่อไหมกับการตัดหญ้ายาวที่ล้มไปทั่วทิพย์ทั่วแดนทำให้การหอบใส่รถยากลำบากมากยิ่งขึ้น ซึ่งไม่เป็นตาซิแตกเลยนะจอส วันนี้เราก็นำเสนอเหล็กหอบหญ้าที่ทำให้หญ้านั้นกองอ่อเยาะแยะสวยงามในการที่จะหอบใส่รถ ซึ่งเราจะใช้เหล็กสองหุ่นเอามาดัดงองอให้ได้รูปทรงตามที่เราต้องการเพื่อใช้ในการอุ้มหญ้า แล้วก็ใช้ยางในรถเก่าเอามาตัดให้เป็นเส้น แล้วก็มัดมัดให้แน่น เพื่อไม่ให้หลุด ติดตั้งง่ายๆไม่ยุ่งยาก เพียงแค่นาทีเดียว
แม่เพิ่นมีผ้าห่มห่มบ่นอ อีพ่อเพิ่นมีสุดหล่อใส่บ่นอว่า
เพียงเท่านี้เราก็จะได้เครื่องอุ้มหญ้าที่ทำให้หญ้านั้นกองอ่อยอ่อยแยะสวยงาม
เพิ่นมีสุดหล่อใส่บ่นอว่า ลูกอยู่ทางนี้ก็ทุกข์
โอ้มันวิเศษมากๆเลยพระเจ้าให้ตายสิมันใช้งานได้จริงๆด้วย
ขา พอบอกอดสา เอาก่อน บ้านเฮามันฮ้อนมันแห้งมันแล้งฝนบ่ตก นี่ทกสก็ยังค้างเขาอีกหลายยก